คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับหรือว่าวันที่ หก ตุลาหากย้อนกลับไปเมื่อ สี่สิบห้า ปีที่แล้ว หรือว่าในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนี่ยวันนั้นมีการล้อมปราบ แล้วก็มีการสลายการชุมนุม ซึ่งผู้ชุมนุมที่อยู่ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับเป็นกลุ่มนักศึกษาแล้วก็ประชาชนที่ออกมาต่อต้านการกลับมาของจอมพลถนอมกิติขจร ซึ่งเคยขับไล่ไปได้สำเร็จในเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับในวันที่ หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า นั้น มีการสังหารหมู่ธรรมศาสตร์เกิดขึ้นนะครับ เจ้าหน้าที่รัฐพร้อมอาวุธได้สังหารแล้วก็สลายการชุมนุมกลุ่มนักศึกษาที่มารวมตัวกันชุมนุมนะครับ รวมไปถึงประชาชนผู้ที่มีความเห็นต่าง ก็ได้รุมประชาทัณฑ์กลุ่มนักศึกษาเหล่านั้นด้วยนะครับ มีการลากศพออกมาบริเวณท้องสนามหลวง บางศพก็ถูกแขวนกับต้นมะขาม แล้วก็ใช้เก้าอี้ตี รวมถึงมีการหัวเราะกันด้วยนะครับ นั่นคือเหตุการณ์ หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ วันนี้ผ่านมาแล้ว สี่สิบห้า ปี มีการจัดงานรำลึกต่างๆ ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ด้วย แล้วก็ยังมีโครงการ ห้า ตุลาตะวันจะมาเมื่อฟ้าสางด้วยนะครับ ซึ่งเป็นการรำลึก สี่สิบห้า ปี หก ตุลา ในโครงการ ห้า ตุลาตะวันจะมาเมื่อฟ้าสางนะครับ มีโปรเจกต์หนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ซึ่งทีมงานได้ร่วมกับกลุ่ม unmute people นะครับ ร่วมกันเสนอดนตรีจากกลุ่มศิลปินหลากหลายวงเลยนะครับ แม้ว่ากลุ่มศิลปินเหล่านั้นอาจจะไม่ได้ผลิตแนวเพลงเพื่อชีวิตมาก่อนนะครับ แต่ก็ได้มาร่วมกันผลิตเพลงนะครับ เขียนเพลง ขับร้องเพลงเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ ในโปรเจกต์ที่ชื่อว่า ห้า ตุลาตะวันจะมาเมื่อฟ้าสาง วันนี้ workpoint today ได้มารวบรวมบทเพลงเหล่านั้นมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันครับ เริ่มกันที่เพลงแรกนะครับ หลายๆคนอาจจะได้เห็นกันแล้ว เมื่อวานนี้หรือว่าวันที่ ห้า ตุลาคมนะครับ ทางคุณก้องห้วยไร่ ก็ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอนะครับ ผ่านทาง channel ของ YouTube ของตัวเองนะครับ โดยเป็นเพลงที่ชื่อว่า เพลงที่ไม่มีชื่อนะครับ ร่วมรำลึกถึงเหตุการณ์ หก ตุลาด้วยนะครับ เนื้อเพลงท่อนหนึ่งบอกอย่างนี้ครับ แค่ขอให้โลกใบนี้มีความเท่าเทียมมันผิดหลายแม่นบอจิตใจที่โดนย่ำยี ร่างกายที่โดนทำร้าย เสรีที่โดนยึดไป ขอคืน ขอคืนให้คนรุ่นหลังนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อเพลงท่อนหนึ่งจากเพลง เพลงที่ไม่มีชื่อของคุณก้องห้วยไร่นะครับ หลายๆคนอาจจะรู้กันดีนะครับ คุณก้องห้วยไร่นะครับ ก็เป็นนักร้องเพลงลูกทุ่ง เพลงอีสานที่โดดเด่น แล้วก็มีชื่อเสียงระดับต้นๆของประเทศเลยนะครับ มีหลายเพลงที่คุณผู้ชมอาจจะได้เคยได้ยินกันนะครับ เช่นเพลงใส่ว่าซิบอถิ่มกันนะครับ แล้วก็มีเพลงประกอบละครเจ้าแม่นาคีด้วยอย่างเพลงคู่ครองนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งเพลงที่มีเนื้อหาเพื่อรำลึกต่อเหตุการณ์ หก ตุลา ซึ่งก็มีการพูดถึงหวังความหวังนะครับที่อยากให้โลกใบนี้เท่าเทียม มันเป็นความผิดมากขนาดนั้นเลยหรือนะครับ แล้วก็แม้ว่าจิตใจที่โดนทำร้าย ร่างกายที่โดนทำร้ายนะครับ เสรีภาพที่โดนยึดไปนะครับ ก็ขอคืน ขอคืนให้คนรุ่นหลังนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อเพลงส่วนหนึ่งจากของคุณก้อง ห้วยไร่นะครับ เมื่อวานนี้นะครับในวันที่ ห้า ตุลาวง cocktail นะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้จักกันดีนะครับ เป็นศิลปินแนวคลาสสิกร็อกชื่อดัง ซึ่งหลายอาจจะมีเพลงฮิตหลายเพลงนะครับ พูดไปหลายๆคนอาจจะคุ้นหูกันดี อย่างเช่นเพลงคุกเข่านะครับ เพลงเธอ เพลงคู่ชีวิตเป็นต้นนะครับ เพลง ห้า ตุลาที่ปล่อยออกมาเมื่อวานนี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งในโปรเจกต์นี้เช่นกัน เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ หก ตุลาที่เกิดขึ้นนะครับ โดยบทเพลงนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของคนเดือนตุลา เป็นคืนก่อนฟ้าสางวันที่ หก ตุลานะครับ เป็นหนึ่งในคำบอกเล่าของคุณสุรชาติบำรุงสุขนะครับ หนึ่งในแกนนำการเคลื่อนไหวของประชาชนในครั้งนั้น ที่ระบุว่าเรายังหวังว่าเราจะมีเวลาจนถึงเช้าวันรุ่งขึ้น เป็นความหวังในค่ำคืนวันที่ ห้า ตุลา บทเพลงนี้ก็เลยเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับความหวัง แล้วก็เรื่องราวของการตื่นในคืนนั้นนะครับ ก็วง cocktail ก็ได้ระบุครับว่าให้ตื่นคราวนี้มันมีความหมายยิ่งกว่าครั้งไหน ให้ตื่นคราวนี้มีความหมายไม่เหมือนดังเดิมนะครับ โอมนะครับนักร้องนำวง cocktail ก็ได้เปิดเผยครับว่าผมได้มีโอกาสรับรู้เรื่องราวต่างๆ เกี่ยวข้องกับวันที่ หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า หลายครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลาที่ทำการศึกษาอยู่ที่คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จนกระทั่งปีนี้ทีมงานบันทึก หก ตุลาได้ติดต่อผมมาสนใจมาก โดยเฉพาะเมื่อทางทีมงานเล่าให้ฟังว่าในปีนี้เราจะไม่เล่าว่าเกิดอะไรขึ้น แต่จะเล่าให้คนรุ่นใหม่ได้ฟังว่าคนเหล่านั้นมีชีวิตอย่างไร และเพราะอะไรพวกเขาถึงจึงต่อสู้เราจึงตั้งชื่องานว่า ห้า ตุลา ตะวันจะมาเมื่อฟ้าสาง เพื่อบอกเล่าเรื่องราวเช่นนั้น นี่ก็เป็นแรงบันดาลใจหนึ่งนะครับ ที่คุณโอมนะครับ นักร้องนำวง cocktail ได้เปิดเผยถึงการติดต่อมาจากโครงการบันทึก หก ตุลานะครับ แล้วก็ได้แต่งเพลงนี้ขึ้นนะครับ เพลงนี้นะครับ เพลง ห้า ตุลาของวง cocktail ก็ได้ปล่อยมาเมื่อวานตามชื่อเพลงเลยนะครับ เพลง ห้า ตุลา ปล่อยเมื่อวันที่ ห้า ตุลานะครับ เนื้อหาก็อย่างที่บอกไป ให้ตื่นคราวนี้มีความหมายไม่เหมือนดังเดิมนะครับ
แต่ในคืนนี้ฉันลืมตาอยู่และฉันไม่รู้จะหลับไหม
ต่อกันที่เพลงของ Greasy Cafe นะครับ จริงๆ Greasy Cafe ได้ปล่อยเพลงอิสรภาพไม่เกิดขึ้นโดยบังเอิญเนี่ยปล่อยมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายนเดือนที่แล้วแล้วนะครับ แต่ว่าในโอกาสนี้ในโปรเจกต์นี้เนี่ย Greasy Cafe ก็นำมาร้องในไลฟ์นะครับ ก็เป็นโอกาสในการรำลึกถึงเหตุการณ์ หก ตุลานะครับ โดย ทางพี่เล็ก Greasy Cafe เนี่ยก็ได้เล่าว่าเพลงนี้ถูกสร้างขึ้นจากแรงระเบิดในใจที่เราไม่อยากจะจำกัดความในว่ามันหมายถึงอะไรเพราะถ้าเราอธิบายถึงถึงสิ่งที่เรารู้สึกมันก็อาจจะเหมือนกับการไปจำกัดอิสระทางความคิดของภาพที่มันควรจะถูกตีความจากคนที่ได้ฟังมันเลยอยากให้ทุกคนได้ใช้อิสระทางความคิดของตนเองจากความรู้สึกของตนเองว่ามันส่งผลอะไรต่อหัวใจนะครับเนื้อเพลงนี้นะครับเนื้อเพลงของเพลงนี้ในบางส่วนนะครับมีเนื้อความดังนี้ครับเราจะร่วมกันร้องเพราะจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายเราได้อีกไม่มีชัยชนะอิสรภาพไหนเลยเกิดขึ้นโดยบังเอิญนะครับก็เป็นไปตามชื่อเพลงอิสรภาพไม่เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะครับโดยเพลงนี้นะครับทาง Greasy Cafe เนี่ยก็ได้บอกไว้ด้วยว่าขอมอบเพลงนี้ให้เป็นกำลังใจในการต่อสู้กับความท้อแท้หดหู่ในใจขอให้ค่อยๆผ่านช่วงเวลายากๆนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับทุกคนและอย่าสิ้นหวังกันนะครับ ครับอย่างที่บอกครับก็ถูกปล่อยมาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะครับแต่ว่าในโอกาสนี้เนี่ยทาง Greasy Cafe ก็ได้นำเอากลับมาร้องแล้วก็ร่วมรำลึกไปถึงวันที่เหตุการณ์วันที่ หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า ด้วยนะครับต่อกันที่เพลงจะกลับไปหาเธอของวง POLYCAT นะครับถูกเขียนขึ้นจากความรู้สึกของคนที่อยู่ในเหตุการณ์คืนวันที่ ห้า ตุลาคมเช่นกันนะครับโดย POLYCAT เนี่ยก็เป็น วงนะครับแนวเพลงฟังสบายนะครับมีหลายๆเพลงที่อาจจะคุ้นหูกันดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงพบกันใหม่นะครับอาวรณ์มันเป็นใครเป็นเพราะฝนนะครับซึ่งก็ได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะครับในหมู่คนรุ่นใหม่นะครับวง POLYCAT นะครับก็ได้ปล่อยเพลงนี้ออกมาครับคือเพลงจะกลับไปหาเธอนะครับซึ่งส่วนหนึ่งของเนื้อเพลงนะครับก็ได้ระบุไว้ว่าหากวันนี้จะผ่านไปแล้วขอแค่เพียงมีคนที่ยังไม่ลืมสั่งให้นอนลงไปกับพื้นแต่ใจฉันยังคงยืนขึ้นมาถ้าตัวฉันจะโดนกักขังก็จะโดนกระทำได้เพียงแค่กายนี่ก็เป็นเนื้อเพลงท่อนหนึ่งนะครับจากเพลงจะกลับไปหาเธอของวง POLYCAT นะครับซึ่งก็เป็น Lyrics Video นะครับเป็นวิดีโอเนื้อเพลงที่ประกอบไปด้วย motion graphic นะครับสามารถไปหาดูกันได้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการต่อสู้นะครับมีภาพของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยด้วยนะครับมีภาพของการชูสามนิ้วด้วยประกอบ lyric วิดีโอนี้นะครับสำหรับเพลงนี้นะครับวง POLYCAT เนี่ยก็ยังได้ระบุในแคปชั่น description นะครับของเพลงใน lyric video ด้วยนะครับว่าเป็นคำบอกเล่าของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ของวันที่ หก ตุลานะครับคืนนั้นเราคิดว่าโอกาสที่จะถูกล้อมปราบสูงมากคนที่อยู่ข้างในจะต้องเป็นคนที่เสียสละคืนนั้นถูกก่อกวนทั้งคืนเวทีมันก็ยังดำเนินต่อไปหลังจากนั้นก็ได้ยินเสียง แต่ก็ได้ยินแต่เสียงปืนดังเปรี้ยงปร้าง คืนวันที่ ห้า ตุลาเราไปประมาณสี่ทุ่ม คืนวันที่ ห้า ตุลาเราไปประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาคนนั่งกันอยู่ตามสนามฟุตบอลเราก็นอนหลับกลางสนามหญ้าเหมือนการชุมนุมทุกครั้งที่ผ่านมาพอสักตีห้าเขาก็ยิงเราก็คลานเข้าไปในตึกบัญชีระหว่างนั้นก็ได้ยินเสียงคนที่โดนยิงบาดเจ็บร้องครวญครางเลือดเต็มไปหมดนี่ก็เป็นคำบอกเล่าจากคนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดโปรเจกต์นี้นะครับแล้วก็สะท้อนผ่านบทเพลงโดยเฉพาะของเพลงจะกลับไปหาเธอของ POLYCAT นะครับไปต่อกันที่เพลงแสงดาวแห่งศรัทธานะครับหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้มาแล้วนะครับและใช่ครับมันคือเพลงที่ถูกแต่งโดยคุณจิตรภูมิศักดิ์นะครับซึ่งแต่งขึ้นมาระหว่างที่ถูกจองจำอยู่ในคุกลาดยาวในช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้า นะครับแต่ว่าเพลงนี้ก็ถูกนำมาใช้ให้กำลังใจมวลชนที่ออกมาต่อสู้ช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า ด้วยนะครับซึ่งเนื้อเพลงนะครับหลายๆคนอาจจะคุ้นหูกันดีอย่างขอเยาะเย้ยทุกยากขวากหนามลำเค็ญคนยังคงยืนเด่นโดยท้าทายนะครับในโปรเจกต์นี้ครับคุณ เอ วง safeplanet ก็ได้นำเอามา cover นะครับเพื่อสะท้อนถึงเหตุการณ์นะครับแล้วก็ร่วมรำลึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับโดยคุณ เอ วง safeplanet นะครับก็ได้เปิดเผยครับว่าขอส่งเพลงนี้ในทัศนะของผมต่อเพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ยังต่อสู้ยังมีความหวังเสมอว่าสักวันทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแม้ผืนฟ้ามืดดับเดือนลับมาลายดาวยังพรายศรัทธาเย้ยฟ้าดินคนยังคงยืนเด่นโดยท้าทายแสงดาวแห่งศรัทธานะครับก็เป็นการนำมาร้องใหม่นะครับแต่ว่าเนื้อความยังเหมือนเดิมครับผมนี่ก็เป็นอีกเพลงในโปรเจกต์นี้นะครับอย่างที่บอกครับโปรเจกต์นี้ของทางบันทึก หก ตุลาของทางโครงการ ห้า ตุลาตะวันจะมาเมื่อฟ้าสางนะครับร่วมกับ unmute people เนี่ยก็ได้ร่วมกับศิลปินหลากหลายวงเลยนะครับเพื่อร่วมรำลึกถึงเหตุการณ์ หก ตุลาแล้วก็เอ่อเป็นการบอกให้ฟังนะครับว่าในช่วงเวลาเหล่านั้นเนี่ยคนที่ออกมาต่อสู้เขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับทำไมเขาถึงออกมาต่อสู้หลายๆอย่างสะท้อนผ่านบทเพลงที่เกิดขึ้นนะครับยังมีอีกหลายเพลงขอยกตัวอย่างเร็วๆแล้วกันนะครับเช่นเพลงเพื่อมวลชนนะครับนำมา cover ใหม่โดย stoondio นะครับเพลงดอกไม้นำมา cover ใหม่โดยวง Slot Machine นะครับเพลง Break Free นะครับโดยคุณ Image นะครับเอ่อเพลงตายหนึ่งเกิดล้านโดย Max jenmana นะครับเพลงความฝันในยามรุ่งสางโดยบ้านข้างๆแล้วก็เพลงเพื่อมวลชน cover โดยไววิทย์นะครับแล้วก็ยังมี หลายเพลงนะครับที่ถูกแต่งขึ้นมาร่วมกับโปรเจกต์นี้อีกหลากหลายมากมายเลยทีเดียวนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปฟังกันได้นะครับในโปรเจกต์ ห้า ตุลาตะวันจะมาเมื่อฟ้าสางนะครับเป็นการรำลึก สี่สิบห้า ปี หก ตุลาในโอกาสนี้ครับ